สวัสดีครับ ไม่รู้จะเริ่มยังไง ไม่อยากจะพูดให้มันแบบว่าเป็น pattern เดิม นี่หลาย take แล้วนะ ก็เอาแบบง่ายๆแบบนี้แล้วกันนะครับ ทักทายกันสำหรับ Vlog วันนี้ก็เป็นการมาอัปเดตข้อมูลบางอย่างในช่วงสถานการณ์ที่โลก IT หรือว่าโดยเฉพาะ PC DIY ที่ค่อนข้างปั่นป่วนเลย มีโพยอยู่ในมือนะครับ ผมเตรียมหัวข้อมาให้ เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อลืม มีทั้งหมด 9 หัวข้อด้วยกันสำหรับสิ่งที่เราจะได้พบเจอหลังจากนี้ไป หลายๆคนจะได้เตรียมตัวเตรียมรับมือ ซึ่งจากสถานการณ์ณปัจจุบันที่โดน AI เล่นงานจนแบบว่าป่วนไปหมด เราจะยังเจออะไรอีกบ้างหลังจากนี้ไปนะครับ ก็มีทั้งหมด 9 หัวข้อด้วยกัน เอาละเพื่อจะได้ไม่เสียเวลานะครับ อย่างแรกเลยเกี่ยวกับเรื่องของตลาดแรมก่อนเลยนะครับ ตลาดแรมก็คงจะทราบกันแล้วว่าตอนนี้ราคานี่ to the moon แล้ว และจากข้อมูลล่าสุดที่ผมได้รับมานะครับ ไม่ใช่แค่จะหยุดอยู่ที่ to the moon คาดว่ามันน่าจะไปจนถึง to the Mars น่าจะไปถึงดาวอังคาร เพราะอะไรนะครับ ล่าสุดมีการแจ้งเข้ามาว่าราคาแรมจะมีการขยับอีกรอบหนึ่งในช่วงหลังกุมภาพันธ์นี้นะครับ ก็น่าจะเพราะว่าพอเดี๋ยวช่วงตรุษจีน จีนจะหยุดยาวแล้วเรื่องของกำลังการผลิตก็จะลดลงหลายๆอย่างนะครับ ก็จะส่งผลให้แรมราคามีการปรับตัวขึ้นอีกครั้งหนึ่ง คิดว่าที่มีการคุยกันแรม 32 กิก บัต 6,000 ที่ตอนนี้ราคาหมื่นกว่าแล้ว เผลอๆอาจจะแตะ 20,000 ได้เลยนะครับ ก็รีบๆแล้วกันสำหรับใครที่มีแผนหรือจะประกอบคอมอยู่ ถ้าคิดว่าเดี๋ยวรอดูอีกหน่อยดีกว่าราคาแรมจะลงหรือเปล่าคำตอบคือไม่มีลง และถ้าสงสัยว่านะครับที่ผมเจอคำถามบ่อย คิดว่าราคาแรมแพงแบบนี้จะอยู่อีกนานไหม ราคาจะกลับมาปกติเมื่อไหร่คำตอบคืออย่างน้อยๆปีนี้ทั้งปีเราอยู่แบบนี้แน่นอน และที่บอกไปว่าเนี่ยเดี๋ยวช่วงหลังเดือนกุมภาราคาแรมจะขยับอีกรอบ เรายังไม่รู้เลยนะว่ามันเป็นการขยับครั้งสุดท้ายหรือเปล่านะครับ รอบนี้หนักจริงๆ เนื่องจากว่าฝั่งเซิร์ฟเวอร์ฝั่ง AI มีความต้องการในส่วนของเม็ด DRAM สูงมากนะเผลอๆอาจจะ 3-5 ปีด้วยซ้ำไป และอีกอย่างหนึ่งนะครับ เหตุผลที่ทำให้ราคามันเหมือนกับเกินคาดเดาไม่ได้ เพราะตอนนี้หลังบ้านในส่วนของการสั่ง DRAM ไม่ใช่ DRAM สั่งแผงแรมแบบนี้แหละคือแรมนะครับ มันเริ่มที่จะกลายเป็นไม่มีเครดิต แล้วก็มี มี demand บังคับ เช่นว่าถ้าคุณจะเอาสมมุติประเทศไทยตัวแทนจำหน่ายในประเทศไทย คุณอยากได้แรม DDR5 ใช่ไหม มันจะเริ่มมีการกำหนดจำนวนแล้วเอาไปอย่างน้อย 5,000 คู่ และที่หนักเลยก็คือ ต้องจ่ายเงินสด แล้วก็ไม่มีคำตอบด้วยว่าจะได้ของเมื่อไหร่ เป็นการซื้อขายล่วงหน้าด้วยเงินสดเท่านั้น มันก็เลยทำให้ตัวแทนจำหน่ายบางรายก็ไม่กล้าที่จะสต็อกเยอะ เพราะบางทีนะครับล็อตนี้ราคา เท่านี้เดี๋ยวล็อตหน้าราคาอาจจะลงหน่อยนึง หรือขึ้นนิดนึง แต่คำว่าลงในที่นี้ไม่ได้หมายถึงจาก10,000เหลือ 3,000 แบบราคาปกติไม่ใช่ แต่หมายถึงราคาที่ทำการตกลงในทางธุรกิจบางทีมันขยับขึ้นลงแค่กล่องละนะครับหรือชุดละ1เหรียญแต่สั่งทีนึงสมมุติว่าหมื่นคู่ มันก็หมื่นเหรียญแล้วนะราคามันก็ค่อนข้างผันผวนนะครับนี่คืออีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้แรมในตลาดมีราคาค่อนข้างสูงแล้วก็ที่ผมทราบมาอีกอย่างก็คือสต็อกแรมในประเทศไทยเราคิดว่าน่าจะ มีเพียงพอที่จะจำหน่ายในราคาณปัจจุบันได้ไม่เกิน3เดือนนะครับหลังจาก3เดือนนี้ไปราคาอาจจะโหดก็ได้โอเคใช้เวลาค่อนข้างเยอะกับเรื่องนี้ต่อไปสำหรับในส่วนของราคา CPU ปรับขึ้นแน่นอนทั้งในส่วนของ Intel และ AMD โมเดลเก่าโมเดลปัจจุบันนะครับ Intel Core Ultra Intel Gen 14 ที่ยังอยู่ในตลาดและที่สำคัญเลย Intel Gen 12 ที่ตอนนี้ Intel ประกาศอย่างเป็นทางการแล้วว่า EOL End of Life ก็คือหยุดผลิต Gen 12 ไปแล้วของที่มีอยู่ในตลาดมีน้อยมากด้วยนะครับมี คาดเดาไม่ได้นะครับอ่ะ ตัวเลขจำไม่ได้แล้วไม่ใช่ว่าคาดเดาไม่ได้ที่บอกว่าคาดเดาไม่ได้ก็คือไม่รู้ว่ามันจะพอขายจนถึงเมื่อไหร่และพอมันมีของน้อยราคาก็จะเริ่มถีบตัวสูงขึ้นส่วน Gen 14 กับ Core Ultra อันนี้ราคาล็อตใหม่มีการปรับราคาขึ้นเป็นที่เรียบร้อยณตอนนี้ราคาจะยังไม่ขึ้นเนื่องจากว่ายังคงเป็นสต็อกเก่านะครับส่วน AMD ก็เหมือนกันสินค้าล็อตใหม่ก็จะมีการปรับราคาสูงขึ้นซึ่งคาดว่าหลังกุมภาเช่นเดียวกันนะครับก็คือหลังตรุษจีน ราคาเมนบอร์ดปรับขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ไม่มีรายละเอียดอะไรมากรู้แค่ว่าหลังจากกุมภานี้ราคาเมนบอร์ดก็จะมีการขยับเท่าที่ทราบมาก็คือถ้าเป็นฝั่งของ AMD บอร์ดที่รองรับ AM4 นะครับ B ในส่วนของ B450 จะหมดแล้วนะคือหมดแล้วหมดเลยจะไม่มีของใหม่เข้ามาแล้วที่จะเหลืออยู่ในตลาดก็จะเป็น A520 กับ B550 และ B550 คาดว่าน่าจะอยู่ได้ในช่วงประมาณกลางปีหลังจากนั้น AM4 หลักๆก็จะเหลือในส่วนของ A520 เท่านั้นสำหรับเมนบอร์ดใหม่สำหรับใครที่ ใช้ AM4 อยู่อยากจะเปลี่ยนเมนบอร์ดหรืออยากจะอัพ CPU แล้วบอร์ดเดิมอาจจะไม่ค่อยไหวอะไรแบบนี้ก็รีบๆตัดสินใจนะครับราคาของการ์ดจอเช่นเดียวกันก็จะมีการปรับขึ้นคือหลังบ้าน มันมีการ ส่งราคาใหม่มาแล้วนะครับก็คือออเดอร์ชุดใหม่สต็อกใหม่ก็จะราคาสูงขึ้น มันไม่ได้ขึ้นมากเหมือนแรมแต่ล่าสุดที่เห็นผ่านๆขึ้น 10% 15% หรือตัวใหญ่ๆขึ้นมากถึง 20% เลยนะแต่มันไม่ได้ขึ้นแบบเท่าตัวเหมือนแรมนะครับไม่ต้องกังวลมากขนาดนั้น ถัดมากับราคาของ AMD ตัวใหม่ที่จะเปิดตัววันที่ 28 นี้แล้วก็วางตลาดขายวันที่ 29 มกราคมก็คือ 9850X3D ราคาของ 9850X3D จะสูงกว่า 9800X3D ประมาณพันหน่อยๆอยู่ในช่วงประมาณ 1,000 ไม่เกิน 1,500 นะครับซึ่งถ้าไม่เกิน 1,500 ก็คาดว่าราคาของ 9850X3D ในประเทศไทยก็จะอยู่ในช่วงประมาณ 19,000 หน่อยๆ 192 193 194 อะไรแบบนี้นะครับก็ถือว่าโอเคสมเหตุสมผลราคาไม่แพงเวอร์ส่วนปริมาณของที่อยู่ในตลาดมีมากขนาดไหนอันนี้ยังไม่ชัดเจนนะครับแต่ก็มีไม่ได้เยอะมากก็รีบๆแล้วกันเพราะอะไรในล็อตแรกมันก็จะราคาตามที่ผมแจ้งไปหลังจากนั้นหลังกุมภาว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ ต่อมาสำหรับ 9950X3D2 อันนี้มีชัวร์และถามว่ามาเมื่อไหร่นู่นกลางปีนะครับและที่สำคัญที่ทราบมาก็คือตัวนี้จะเป็นในลักษณะของ limited quantity คือผลิตไม่ได้เยอะมากผลิตออกมาในลักษณะของกิมมิคนะครับที่ มีหลายคนถามถึงแล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือทำมาประมาณว่าเพื่อ break down สำหรับ Intel Core Ultra Plus หรือว่า 200 บวกที่จะเปิดตัวในช่วงเดือนมีนานี้อ้าวพูดไปซะแล้วนะครับโอเคก็หัวข้อที่ 9 Core Ultra 9 จะเปิดตัวเมื่อไหร่นะครับก็ช่วงประมาณเดือนมีนานี้นะครับซึ่ง Core Ultra 200 Plus จะมีมาทั้งหมด 5 โมเดลด้วยกัน คือ 5 โมเดลตรงนี้ก็จะมีเฉพาะรหัส K เท่านั้นจะมี Core Ultra 5 Core Ultra 7 Core Ultra 9 ที่เป็น KSKU แล้วถามว่า 5 โมเดลยังไงก็จะมี 9290 7270 5250 แล้วก็มันจะมี KF จะมี 1 โมเดลที่ไม่มี F นะครับอันนี้ยังไม่ชัดเจนน่าจะเป็น 250F หรืออาจจะเป็น 290F ที่ไม่มีและความแตกต่างของ Ultra Plus จะมีอยู่ 1 โมเดลที่น่าสนใจก็คือชัวร์ๆแล้วยืนยันแล้วว่า Core Ultra 7 270K จะมีการเพิ่ม Core Thread เข้ามานะครับอ่ะดูตรงนี้นิดนึงแล้วกันการเพิ่มเข้ามาของ Core Ultra 7 270K ก็จะเพิ่มในส่วนของ Core P จากเดิมมันแค่ 6 Core P นะครับ แล้วก็จะกลายเป็นเพิ่ม Core E โทษทีที่เดิม 265K มันมีแค่ 12 Core E แล้วเพิ่มมาเป็น 16KE ทำให้สเปคของมันจะใกล้เคียงกับ 285K นะครับ แต่ clock ต่ำกว่า และความแตกต่างอีกอย่างหนึ่งที่ยืนยันแล้วก็คือ Core Ultra 200 Plus จะเปลี่ยนในส่วนของ Memory Support หรือว่า Native IMC จากเดิม 6,400 มาเป็น 7,200 นะครับ นี่ก็คือในส่วนของ Intel Core Ultra มีนานี้เจอกัน ย้อนกลับไป 9950X 3D2 ก็จะเป็น X3D ที่หลายคนถามถึงว่าอยากได้ที่เป็น X3D ทั้ง 2 CCD นะครับ ก็จะเปิดตัวในช่วงกลางปี ข่าวหลุดล่าสุดออกมาก็ความแรงซิงเกิลนี่เหมือนจะเหนือกว่า 9850X 3D อีกนะครับ ไว้รอดูของจริง ถัดมาก็จะเป็นเรื่องของ AM4 ที่จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งชัดเจนยืนยันแล้วว่ากลับมาผลิตอีกรอบสำหรับ 5800 X3D ขวัญใจคอเกมคนที่ยังใช้แพลตฟอร์ม AM4 อยู่นะครับ บางคนอาจจะยังใช้ Ryzen 1000 2000 3000 แล้วช่วงนี้ RAM DDR5 แพง เดิมที่อาจจะวางแผน move ไป AM5 ดีกว่า แต่ปรากฏว่าทุกอย่างต้องชะงักเพราะแรมแพง AMD ก็รื้อนะครับ ระบบกลับมาบอกว่าผลิต 5800 X3D เพิ่มนะครับ ในส่วนของ 5700 X3D ไม่ผลิตเพิ่มแล้ว แล้วก็ในส่วนของ 7500 X3D ที่หลายคนเคยถามถึง X3D ตัวประหยัดบนแพลตฟอร์ม AM5 นะครับ ล่าสุดอยู่ในขั้นตอนพิจารณาแต่เปอร์เซ็นต์สูงมาก ที่จะเข้ามาทำตลาดในประเทศไทย ก็คือ AMD Thailand กำลังชั่งน้ำหนักอยู่ว่าจะเอามาดีไหมหรือไม่เอา แต่คิดว่าโอกาสสูงมากที่จะเข้ามาทำตลาดในบ้านเรา ราคาจะอยู่ในช่วงประมาณ 8,000 หน่อยๆนะครับ ราคาคือตีกันกับ 9,600 ก็ราคาจะอยู่ตรงกลางประมาณRyzen 5 9,600 หรือ 9,600X ราคามันไม่ถึง 9,600X อยู่แล้ว แต่ราคามันจะอยู่ตรงกลาง คราวนี้ก็ชั่งใจเอาเองว่าจะเอา 9,600X จะเอา 9,600 เฉยๆ หรือจะเอา 7,500 X3D ที่ LCAD ขนาดใหญ่สำหรับสายเกมนะครับโอเค น่าจะครบถ้วนสำหรับ 9 หัวข้อตามนี้แหละนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ลำบากนิดนึงสำหรับใครที่เคยวางแผนจะอัปเกรด หรือจะประกอบคอมพิวเตอร์ราคาแรมที่ค่อนข้างสูงมากนะครับ ก็ชัดเจนว่าเราจะยังอยู่กับสถานการณ์นี้ต่อไป ยาวๆ ปีนี้ทั้งปี 100% แล้วนะครับโอเคแค่นี้แหละน่าจะยาวแล้วล่ะงั้นสำหรับตรงนี้วันนี้ผมคงมีอะไรแต่เพียงเท่านี้นะครับหากว่ามีข้อสงสัยคำแนะนำติชมหรือมีประเด็นไหนอยากให้มาขยายความแบบนี้ทิ้งไว้ในคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับแวะเวียนมาแล้วก็ฝากติดตามผลงานด้วยและการกด Subscribe กดกระดิ่งให้มันแจ้งเตือนนะครับชอบกดไลค์ไม่ชอบก็ Dislike แค่นี้แหละแล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับผมบายครับ